ทุกวันนะเวลาเรากินอาหาร อาหารที่เรากิน มันไม่ได้มีแต่ข้าวอย่างเดียวนะต้องมีกับข้าวด้วย กับข้าวนี่ก็ มีอาหารหลายอย่าง ผักบ้าง เนื้อบ้างปลาบ้างนะแป้งบ้าง รวมทั้งผลไม้ด้วย เท่านั้นไม่พอนะเรา บางทีก็ต้อง กินอย่างอื่นเพิ่มเติมก็เรียกอาหารเสริม เช่นพวกวิตามินนะวิตามินนี่ก็มีตั้งแต่วิตามิน A B C D นี่ หลายชนิดเหลือเกิน ร่างกายจึงจะมีสุขภาพดี แต่สังเกตไหมสัตว์เนี่ย เวลามันกินอาหารเนี่ย อาหารมันก็มีแค่อย่างสองอย่างเท่านั้นแหละ เช่น พวกวัวควายกวาง นะเก้งเนี่ย กินแต่ผัก กินแต่หญ้า มันก็กินแต่หญ้าเนี่ยเช้า กลางวันเย็นก็หญ้า อาจจะหญ้าต่างชนิดบ้างแต่ว่าก็ มันก็กินแค่อย่างเดียวมันก็แข็งแรง แม้กระทั่ง สัตว์ที่เราเลี้ยง เช่นแมวหมาเนี่ย ให้อาหารมัน ชนิดเดียว เช้าเย็น นะเช่น อาหารเม็ดเนี่ย มันก็กินอย่างเดียวมันก็อยู่ได้นะ แมวหมากินอาหารเม็ด ตั้งแต่ เกิดจนตาย มันก็อยู่ได้ แล้วถ้ามันยังไม่แก่มันก็แข็งแรงด้วยนะ แต่ทำไมคนเราเนี่ยถึงต้องกินอาหารหลายชนิด นะต้องแถมยังต้อง เติมวิตามินเข้าไปด้วย อันนี้ก็เพราะว่า ร่างกายคนเราเนี่ย มันไม่สามารถที่จะผลิตวิตามิน ด้วยตัวเองได้ สัตว์เนี่ยหลายชนิดเลยเรียกว่าส่วนใหญ่เลยนะ แม้มันกินอาหารอย่างเดียว กินผัก กินหญ้า หรือกินอาหารเม็ดชนิดเดียวนี่แต่ว่ามันก็สามารถจะ ผลิตวิตามิน เพื่อไปช่วยให้ร่างกาย ทำงานได้ คนเราแต่ก่อนนี่ก็คงจะผลิตวิตามินได้ด้วยตัวเองนะ แต่ตอนหลังเนี่ยมัน เกิดอาจจะเกิดความบกพร่องบางอย่าง ก็เลยผลิตวิตามินเองไม่ได้ เช่นวิตามินซีเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยคนเราก็ร่างกายคนเราก็ผลิตได้ด้วยตัวเองนะ แต่เดี๋ยวนี้ผลิตเองไม่ได้แล้ว นะต้องเติมวิตามินซีจาก ผลไม้จากผัก นะเช่น ส้มนะ หรือว่า ฝรั่งเนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวนี้ ผลไม้คนเราไม่ค่อยได้กินแล้วก็เลยต้อง กินวิตามินที่เป็นเม็ดนะ ถ้าไม่มีวิตามินซีหรือว่าขาดวิตามินซีเกิดอะไรขึ้นนะตายได้นะ เป็นโรคลักกระปิดลักกระเปิด อย่างพวกที่นั่ง พวกที่เดินทาง นะ ข้ามน้ำข้ามทะเลสมัยก่อนนี่เป็นเดือนเลยนะ มีอาหารกิน ไม่หิว แต่ว่าก็ตายได้เพราะว่าขาดวิตามินซี เพิ่งมารู้ภายหลังเมื่อสองร้อยปีมานี่เองนะว่าต้องกินของกินพวกผลไม้นะเช่น มะนาวส้ม วิตามินบีก็เหมือนกันนะ เราผลิตเองไม่ได้ ร่างกายเราผลิตเองไม่ได้นะมันต้องกินจากอาหาร เช่นจากข้าวซ้อมมือ แต่พอข้าวเราขัดขาววิตามินบีหายไป ก็เป็นโรคโน้นโรคนี้โรคเหน็บชาโรคปากนกกระจอก ตายได้นะ แม้ว่าจะกินอาหารครบห้าหมู่แต่ขาดวิตามิน บางตัวเนี่ยตายได้ แต่สัตว์ไม่มีปัญหานี้นะ เพราะว่า ร่างกายมันผลิตวิตามินเองได้นะที่สำคัญสำคัญ คนเรานี่ แม้ว่าจะเป็นสัตว์ที่เรียกว่าวิวัฒนาการมาสูงมานานมาเยอะ แต่ว่า บางอย่างนี่มันก็ กลับ ด้อยหรือลดน้อยถอยลงนะ สู้สัตว์ไม่ได้ นะโดยเฉพาะเรื่องของวิตามินเนี่ย แต่ร่างกายแต่คนเรานี่ไม่ได้ต้องการแค่วิตามินนะ อย่างเดียวนะ หรือถึงแม้ต้องการวิตามินเนี่ย มันก็ไม่ใช่แค่เราต้องการวิตามินสำหรับร่างกายอย่างเดียว จิตใจเราก็ต้องการวิตามินนะ นะจิตใจเราก็ต้องการวิตามิน แต่โชคดีหน่อยนะ นะถึงแม้ว่าร่างกายเราผลิตวิตามินเองไม่ได้แต่จิตใจเราผลิตวิตามินเองได้นะ วิตามินของจิตใจคืออะไรนะ นะ อย่างนี้คือความสุขนะ ความสุขนี่ใจเราผลิตเองขึ้นมาได้นะ คนไปเข้าใจว่าโอ้เราจะมีความสุขได้ต้องไปหาจากที่นั่นที่นี่ นะ ไปที่โรงหนังนะสมัยก่อนนะ นะไปที่ห้างสรรพสินค้า นะต้องไปดูคอนเสิร์ตหรือว่าต้องไปกินอาหารอร่อยถึงจะมีความสุข ต้องไปเที่ยวที่นั่นที่นี่ถึงจะมีความสุข คนเราไปคิดว่าความสุขนี่มันต้องไปหาจากที่อื่นจากสิ่งนอกตัวแต่ที่จริงแล้ว ความสุขนี่ เราก็หาได้จากใจของเรา ความสุขนี่ก็ถือว่าเป็นวิตามินอย่างหนึ่งนะของใจนะนอกเหนือจากสติสมาธิ หรือว่าสิ่งที่เราเรียกรวมๆว่าบุญกุศลเนี่ยมันก็เป็นวิตามินของใจ นะถ้าขาดไป ก็อยู่ได้ยากนะแม้ว่า จะมีปัจจัยสี่ครบนะ อันนั้นมันสำหรับร่างกายนะแต่จิตใจเราต้องการวิตามิน แล้วก็อย่างที่ว่านะวิตามินอย่างหนึ่งก็คือความสุข และความสุขชนิดหนึ่งที่ จิตใจต้องการคือความสงบนะ ความสงบนี่หาได้นะ ไม่ใช่จากข้างนอกนะแต่ว่าหาได้ที่ใจของเรา จะพบความสงบนะ ที่แท้นี่มันก็ต้องหาที่ใจ นอกจากความสงบแล้วเนี่ยความรู้สึกดีๆต่อชีวิตนะ นะซึ่งก็เป็นความสุขชนิดหนึ่งเนี่ยมันก็หาได้ที่ใจนะ จึงแม้ว่าข้างนอกนี่จะ ไม่พรั่งพร้อมบริบูรณ์ แต่ใจก็มีความสุขมีความพึงพอใจได้ ถ้ารู้จักวางใจถูก มีช่างทาสีคนหนึ่งเนี่ยนะ แกรับจ้างให้ไป ทาสีที่บ้านหลังหนึ่งต้องใช้เวลาหลายวัน ไปที่นั่นก็พบว่าเจ้าของบ้านนะ คุณผู้ผู้ชายเนี่ย สามีของผู้ว่าจ้างเนี่ยเป็นคนตาบอด แต่แกก็เป็นคนมีอารมณ์ดีนะ ช่างทาสีทำงานไปก็พูดคุยกับ พ่อบ้านคนนี้ แกมีความสุขนะ ทั้งที่ตาบอด ช่างทาสีก็เลยพลอยเพลิดเพลินกับการทำงานไปด้วย ทำอยู่หลายวันนะ กว่าจะเสร็จ พอถึงเวลาเรียกเก็บเงินวางบิลเนี่ยช่างทาสีนี่แกกลับ ลดนะค่าจ้างลงไปเยอะเลย นะผู้หญิงซึ่งเป็นผู้ว่าจ้างเนี่ยก็เลยถามว่าทำไมถึงลด นะ ราคาลง ช่างทาสีก็บอกว่า ผมมาทำงานที่บ้านของคุณนายแล้วมีความสุขนะเพราะได้พูดคุยกับคุณผู้ชาย นะคุณผู้ชายนี่ เป็นคนที่มีจิตใจร่าเริง นะทั้งที่ตาบอดนะแต่ว่า มีความสุขกับชีวิตมาก แกมีทัศนคติต่อชีวิตที่ดีก็ทำให้ผมพลอยมีความสุขไม่รู้สึกย่ำแย่นะไปกับชีวิตของตัวเอง ผมก็เลยอยากจะ ลดค่าจ้างนะ เพื่อเป็นการขอบคุณ ทำไมช่างทาสีแกรู้สึกว่าชีวิตแกย่ำแย่นะแล้วก็พอได้มาคุยกับ คุณผู้ชายซึ่งตาบอดแล้วแกรู้สึกมีความสุข เพราะว่าตัวแกเองเนี่ย ก็มีแขนข้าข้างเดียว มีแขนข้างเดียวนี่แกรู้สึกว่าแย่เหลือเกินนะฉันมีความทุกข์ทรมาน แต่พอเจอคนตาบอด เขามีความสุข ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเรา ที่จริงเราก็โชคดีกับเขาเยอะนะ ตาเรายังดีอยู่ แต่ทำไมเรามีความทุกข์นะ เพราะวางใจไม่เป็นนะแต่พอเห็นคนตาบอดก็มีความสุขก็เลยรู้สึกว่าโอ้ยเรา ที่จริงเราโชคดีเขาเยอะเลย ก็เลยพลอยมีความสุขขึ้นมา ไม่รู้สึกย่ำแย่กับตัวเองเหมือนเมื่อก่อน อันนี้ก็เรียกว่าทัศนคตินะทัศนคติการมองโลก นะซึ่งมันก็อยู่ที่ใจเรานั่นแหละ จากเดิมรู้สึกแย่เพราะแขนขาดนะตอนนี้รู้สึกมีความสุขแล้ว เพราะว่าอะไรเพราะว่าได้วิตามินนะ ได้วิตามิน สำหรับจิตใจนะ นะ คือความสุขนะ ซึ่งเกิดจากมุมมองที่รู้จักเปรียบเทียบ แล้วเนี่ยนอกถึงแม้เราจะร่างกายเราจะผลิตวิตามิน นะ ไม่ได้นะแต่ว่าร่างกายจิตใจเราสามารถผลิตความสุขได้ นะอยู่ที่มุมมองอยู่ที่การวางใจ อยู่ที่การรู้จักนะทำใจให้สงบ นะรู้จักมอง นะ เปรียบเทียบในทางที่ถูกนะมันก็ทำให้ มีความสุขเกิดขึ้นได้ และไล่ความทุกข์ออกไปจากใจ อ่ะแล้วก็อ่ะ เตรียมรับพรนะ อิชิตังปฏิตังตุมหังขอเหตุผลที่ท่านปรารถนาและตั้งใจแล้วขีปเมวะสมิชตุจงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกัปปา ความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนารโสยธา พระจันทร์ในวันเพ็ญมณีโชติรโสยธา แก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุความจารายทั้งปวงจงบำราศไป สัพพะโรโควินาศตุโรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่าน สุขีทีพายุโกภวะ จงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนอาภิวาทนาสีริสนิจังวุตาปัจจายโน ตาโรธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขังพลัง ประการคืออายุวันนาสุขาภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ ปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวันตุสัพพมังคลัง สัพพมงคลจงมีแก่ท่านราคันตุสัพพเทวตา พระเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน พระพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า พระธรรมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม พระสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ ทาโสทิภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ